สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ครูเนาเล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็ จะ พาท่านไปตามข่าวของคุณนกพงศกร แห่งหมอลำเสียงวิหคของพวกเราว่า นกพงศกรเขาทำอะไรกันบ้าง ผมก็ห่างหายจากการใช้เสียงมาพอสมควร ไม่ทำคลิปวิพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่เพราะว่า ลำคอมันเจ็บ เจ็บคอเป็นหวัดลงคอ ตอนนี้อาการก็ดีขึ้น มากพอสมควรนะครับ ก็กลับมาเล่าข่าวให้พวกเราได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน วันนี้ก็จะพาไปดูข่าวของคุณนกพงศกร ซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็ มีรถแห่ฉลองขึ้นบ้านใหม่ ให้กับคุณป้า นะครับ ให้กับคุณป้าข้างๆบ้านของเขา โอ้โห ตอนนั้น คุณนกพงศกรก็วันเปิด ทำพิธีบวงสรวงก่อนเปิดฤดูการแสดง ก็ได้พูดถึงคุณหนุ่มธงชัย คุณหนุ่มธงชัยก็ มาพูดถึงคุณนกพงศกรว่าเป็นคนกตัญญู พูดแล้วกล่าวถึงว่าเคยไปอยู่ด้วยเพชรอีสานมา แล้วก็คุณนกพงศกรก็ไปช่วยงานเปิดฤดูการแสดงของ คุณ เพชรธงชัย นะครับเพชรอีสานคุณหนุ่มนะครับ มาใหม่ๆมาที่ตลาดเมืองอุดรธานีนี่โอ้โหใกล้ๆบ้านผมเอง แต่บังเอิญวันราชการผมก็มาอยู่ที่ จังหวัดเลยเลยไม่ได้ไปร่วม นะครับ เมื่อวานนี้ก็ใหม่ๆสดๆร้อนๆนกพงศกรก็ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่กับคุณป้า คุณนกพงศกรได้โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวันก่อนนู้น คุณนกพงศกรก็บอกว่า พี่น้องครับ ผมมีสตอรี่เรื่องราวชีวิตหนึ่งมาเล่าให้พี่น้องฟังครับ ตั้งชื่อเรื่องว่าป้าข้างบ้านก็แล้วกันครับ ป้าข้างบ้านของพี่น้อง เป็นแบบใดครับ แต่ป้าข้างบ้านผมเป็นแบบนี้ สมัยผมเป็นเด็กน้อย ครอบครัวผมลำบากมาก ฐานะไม่ดี อยากไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ไป อยากได้อะไรก็ต้องรอหน้าเกี่ยวข้าว แม่ขายข้าวได้ค่อยจะได้ มีอะไรกับเขา ป้าทองอยู่กับลุงปิ สองเท่าดูแลกัน เพื่อนจะเห็นความลำบากของครอบครัวผม และคอยช่วยเหลือตลอด ห้าบาทสิบบาท เชื่อไหมครับ นกไม่เคยลืมเลยความ นกไม่เคยลืมเลย ยามผมจะไปโรงเรียน แม่บ่มีเงินให้ ก็ได้ยืมป้าทองให้ผมให้ไปก่อนตลอด เวลาผ่านไปลุงปี้เสีย ป้าทองก็ใช้ชีวิตคนเดียวตามลำพัง ดูจากแววตาก็จะรู้สึกถึงความทุกข์ที่มีอยู่ข้างใน อยู่บ้านหลังเก่าๆโทรมๆ ไม่หนำซ้ำ ที่ของบ้านแกต่ำมาก ฝนตกน้ำท่วมจมูก ได้เลยเลยครับ พูดเท่าเนาะครับ ไม่มีลูกเต้า ไม่รู้ว่าใครจะดูแลยามเจ็บไข้ได้ป่วย เงินคำกำแก้วก็ไม่มี ผมเลยถือโอกาสนี้ตอบแทนดูแลแม่ป้า ด้วยน้ำพักน้ำแรงเงินกลุ่มปิดลูกชาวนาไลโชว์ สร้างบ้านหลังใหม่ให้ป้า สร้างมาเรื่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยจนเป็นบ้านเสร็จสิ้น เป็นตาอยู่แหงครับ พอการเป็นอยู่ดีขึ้น สภาพแวดล้อมดีขึ้น สุขภาพจิตก็ดีไปด้วย ร่างกายก็ไม่ป่วยง่าย ที่โพสต์ไม่ใช่อยากอวดว่ามีเงิน แต่ผมให้พี่น้องรู้ว่า ถ้าบ่มีพี่น้อง เมตตานก สนับสนุนนก นกก็คงไม่มีแรงทำได้ขนาดนี้ วันนี้นกขอมอบบ้านหลังใหม่กับชีวิตใหม่ให้ป้า ไม่เหงาไม่เดียวดายอีกต่อไป พอมีเรือนงาม คนก็อยากเข้าไปหา หลานๆก็อยากมาเยี่ยมยามถามข่าว มันคือเรื่องจริง ขอให้การเดินทางของนกและลูกวงจงเจริญก้าวหน้าด้วยเถิดครับ เมื่อแลงนี้มีคอนเสิร์ตฉลองบ้านหลังใหม่ ป้า ถ้าบ่เก็บค่าบัตรกลุ่มปิดนกเองก็คงแย่ นำค่าใช้จ่าย ขอแรงสนับสนุนตามกำลังนะครับ ไผบ่ไหวก็รอไลฟ์วงไผไหวก็ไปต่อ ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ งานน่าชมฟรี นี่คุณนกก็ปักหมุด กลุ่มเอาไว้ ท่านผู้ชมครับ ผมก็ตั้งชื่อ ข่าวนี้ว่านกพงศกรศิลปินยอดกตัญญู สร้างบ้านให้ป้าทอง ผมตั้งไว้แบบ ผมตั้งชื่อหัวข้อข่าวแบบนี้ ผมตั้งเกินไปไหมพี่น้อง ผมว่าไม่เกินไปนะ เพ <coughs> ราะจากข้อความของคุณนกพงศกรก็บอกว่า คุณนกพงศกรนี่เป็นครอบครัวที่มีความยากจน มียากลำบาก พนิษที่คนอีสานเขาเรียกว่าข้าวข้าวขาดแรงแกงขาดหม้อไว้อย่างนั้นเถอะ นะขาดขาดเขินเขินมีบ้างไม่มีบ้าง ฐานะครอบครัวยากจน ป้าทองกับลุงปิเขาก็อยู่กันสองคนไม่มีลูกเต้า นะครับก็คอย support ให้เงินห้าบาทสิบบาทให้ยืมให้เอาไปก่อนให้ใช้ นะครับคุณนกพงศกรเขายังจำได้ จำได้เมื่อวันที่เขาลำบากเนี่ย มีป้าทองกับลุงปิอยู่ข้างๆเขา วันนี้ ป้าลุงปิไม่อยู่เหลือแต่ป้าทองอยู่ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะนิ่งดูดายเฉย เฉยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณนกพงศกรก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยนะเท่าที่ผมดูนะนกพงศกรตอนนี้ ยังไม่ใช่คนร่ำคนรวย นะครับไม่ใช่รวยเป็นร้อยล้านพันล้านเสมอไหร่เขากำลังเป็นวัยรุ่นสร้างตัว ในขณะที่เขาเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนี่เขาก็ยังคิด ที่จะให้ความช่วยเหลือ คนอื่นที่มีความยากลำบากอยู่ พี่น้องครับ ผมตั้งคุณนกพงศกรว่าเป็นศิลปินยอดกตัญญูเนี่ย ก็คงจะไม่เกินไปที่เราพูดอย่างนั้น นะครับที่ผมพูดอย่างนั้นคงจะไม่เกินไป ไม่เกินไปอย่างแน่นอนครับ เสร็จปุ๊บเขายังเอารถแห่ไปฉลองให้คุณป้าอีก ฉลองขึ้นบ้านใหม่ให้คุณป้าอีกแม้จะมีการขายบัตรกลุ่มปิด นะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายเพราะว่ามันจะต้องมีค่าศิลปินค่านักดนตรีค่า ทีมกองถ่ายอะไรของเขานี่ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีค่าใช้จ่าย คนที่เข้าใจก็เข้าไปช่วยให้ช่วยเหลือซื้อบัตรกลุ่มปิด ส่วนคนที่ไม่เข้าใจหรือเข้าใจแต่ว่ากำลังทรัพย์อาจจะไม่ถึง ก็ ช่วยช่วยอยู่ห่างๆใกล้ๆให้กำลังใจก็ถือว่าขอบคุณ พี่น้องครับเงินห้าบาทสิบบาทสมัยก่อนเนี่ยหลายคนอาจจะลืม ไปได้ก็ได้เออ ป้าแกก็จะอยู่ยังไงก็ได้นะถ้านกพงศกรไม่เป็นคนกตัญญู นะครับนิมิตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูคือรู้บุญคุณกตเวทิตาคือการตอบแทนบุญคุณ วันนี้นกพงศกรได้ทั้งรู้บุญคุณพระทอง แล้วก็ได้ตอบแทนบุญคุณพระทอง จึงเป็นคนที่มีทั้งกตัญญูและกตเวทีไปพร้อมๆกัน เป็นเครื่องหมายของคนดีนิมิตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ผมชื่นชมว่านกพงศกรเป็นคนดีส่วนเรา พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงทั้งหลายจะชื่นชมเหมือนผมหรือไม่ นะครับจะชื่นชมเหมือนผมหรือไม่ บ้านหลังนี้รีโนเวทออกมาเนี่ยไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับก็อย่างน้อยหลักแสนนะ มีใครครับที่จะล้วงเงินปีหนึ่งเอามาบริจาคเป็นแสน ก็คงจะยากลำบากพอสมควรแต่ในวันนี้นกพงศกรเขา บริจาคมาแล้ว นกพงศกรเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าเงินของเขาอย่างเดียวแต่เป็นเงินแฟนคลับแฟนเพลงที่สนับสนุนไลฟ์กลุ่มปิด นกลูกชาวนาของเขา ฉะนั้นพวกเราก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดช่วยกันซื้อบ้างซื้อตลอดบ้างซื้อสลับไปสลับมาบ้างไม่ตลอดเวลาบ้างเงินของเราส่วนหนึ่งก็ได้นำไปทำประโยชน์ นั่นก็คือเราได้สนับสนุนคนดี นะครับ ก็เป็นเงินที่ เราได้ทั้งความสนุกสนานในการชม ศิลปะการแสดง แล้วเรายังได้ทำบุญร่วมกับคุณนกพงศกรอีก พี่น้องครับ พวกเราสนับสนุนคนไม่ผิดแฟนคลับแฟนเพลงของหมอลำเสียงวิหค สนับสนุนคนไม่ผิดคนครับพี่น้อง ไม่ผิดคนอย่างแน่นอน ผมบอกว่าผมไม่ผิดคนอย่างนั้นผมเที่ยวไปเที่ยวกลับนี่หมอลำเสียงวิหคตอนปิดเทอมนี่ไปเกือบ ตลอดนะครับ มีไลฟ์สดวันไหนก็ไปบางวันไม่ไลฟ์สดก็ไปเนี่ย ผมไปเยี่ยมชมไปชื่นชมคุณนกพงศกรแล้วก็ทำคลิปทำอะไรเนี่ย ไม่เสียดายเวลาเลย ตั้งแต่นกพงศกรออกจากระเบียบวาทะศิลป์มารู้จักแต่นู่นแล้วตามมาจนเขาสร้างวงเนี่ย ไม่เสียดายเวลาเลยที่เราได้ติดตามชื่นชมสนับสนุนเข้ามานะครับ เรามาดูว่าใครมาคอมเมนต์อะไรบ้าง นะครับหลังจากคุณนกพงศกรโพสต์ไปเขาบอกว่าชื่นชมครับเนี่ยคุณตั๊กแตนชลดา ตั๊กแตนชลดาก็มาร่วมกับคุณนกพงศกรครั้งหนึ่งแล้วมากับน้องอาอายมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณตั๊กแตนชลดาก็บอกชื่นชมครับเฮงเฮงเป็นที่รักของแฟนๆเด้อหำ เห็นไหมครับคุณตั๊กแตนชลดาก็มาให้กำลังใจ คุณนกพงศกรคุณนกพงศกรก็ตอบว่าขอบคุณครับเอื้อยคนเก่งของน้อง นะครับคุณแม่ลำยองก็บอกว่าขอชื่นชมนะคะ นะครับคุณแม่สายไหมก็บอกว่าลูกชายของแม่เป็นคนดีที่สุดครับ เห็นไหมครับ สุดยอดเลยครับผมบอสนกคนเก่งนี่คุณอำพลชัยเลิศ บอกว่าพี่ต๋องมาร้องเพลงนี่เขาเชิญพี่ต๋องด้วย เสียดายคักเด้อครับ นะครับพี่ต๋องมาร้องเพลง เนี่ยเขาก็รู้กัน นี่คุณจริยาพิมพ์สวัสดิ์บอกว่าดีใจกับแม่ทองด้วยจ้า ลูกชายทำดีมากขอให้วงหมอลำเสียงวิหคและครอบครัวจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานดังปังปังปัง เนี่ย <coughs> คุณเสริมสวยเดือนซาลอน เสริมสวยเดือนดาวซาลอนก็ยกนิ้วโป้งให้เลย คุณเอกวีรศักดิ์ก็บอกว่านี่แหละคนจะเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า เป็นตัวอย่างที่น่าเรียนแบบมาก ขอให้ลาจงเจริญเด้อคำแพง คุณต๋อง นะครับคุณต๋องวิทยานี่นี่เป็นกลุ่มไลฟ์สด ก็บอกว่าชื่นชมพ่อจ๋าครับขอให้บอสเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีแต่คนรักคนชื่นชมแบบนี้ตลอดไปนะครับ แม่ต๊อกสายไหมแฟนเพจแม่ต๊อกสายไหมก็บอกว่า สุดยอดมากเลยครับลูกชาย ลูกชายนกพงศกรเป็นคนดีคิดดีทำดีขอให้เฮงเฮงปังปังตลอดไปนะครับ คุณปิพิรมยาก็บอกว่าน้ำตาสิไหลรักรักรัก หมอลำ เอฟ ซี ที เอช ก็บอกชื่นชมบอส นุด้วยจ้าบอสนุบอสนกด้วยจ้าเป็นคนดีแบบนี้ทุกวันหายากคักจ้า ยายนีมักมวลก็บอกว่านี่แหละลูกสวรรค์ท่านทรงมาเกิด ทีแรกท่านก็ทดสอบความอดทนของเราก่อน ให้เจออุปสรรคและปัญหาต่างๆแล้วค่อยให้สบายทีหลัง จงภูมิใจเถอะลูกหนูได้ทำดีที่สุดกับครอบครัวข้าง บ้านกับสังคม ขอให้หนูเฮงๆปังๆยิ่งขึ้นไปรักลูกชายคนนี้ที่สุด นะครับคุณชัยวัฒน์บอกว่า ขอบคุณบอสแทนป้าอีกคนครับ คุณสุดารัตน์ก็บอกว่า ความงามความดีความกตัญญูให้บอสนกจงเจริญรุ่งเรืองในสายหมอลำยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า ขอให้มีความกตัญญูส่งเสริมขอให้ความกตัญญูส่งเสริมให้หนูมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป คนไม่ลืมบุญคุณคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไม่มีวันอับจนนี่คุณพีรดาเขาบอกว่าอย่างนี้ อีหนูฟูมฟายบอกว่า คุณสุดยอดมากค่ะคุณนกพงศกรขอให้บ้านใหม่อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ เฮงๆรวยทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ นะครับ คุณสรยาอินจันทะก็บอกอินทจันทร์ก็บอกว่าขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะนกพงศกรเสียงวิหค คุณเชอรี่เนี่ยเป็นแอดมินด้วยนะครับ พ่อพระเทวดาเดินดินคุณเชอรี่ก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับคุณรัชจันทร์ภูศรีก็บอกขอให้บอสนกและทีมงานเสียงวิหคดังๆปังๆเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป คุณติ๊กติ๊ก คุณตุ๊กติ๊กก็บอกว่าให้เจริญนะครับคุณเก่ง คุณแม่จันพิงสังคบาลีก็บอกว่าแม่ เอฟ ซี เคยได้ยินชื่อเสียงวงวิหคมาแต่ไม่ติดตาม พอมีน้องอายเข้ามาติดตามแบบจริงจังยิ่งรู้จักผู้ชายคนนี้ยิ่งชื่นชอบชื่นชมในความดีคิดบวกขอให้เจริญนะครับ เห็นไหมครับคุณแม่ไม่เคย ติดตามมาเลยพอน้องอาอายเข้ามา คุณนกพงศกรก็ไปเอาจับน้องอาอายขึ้นมาอาอายก็มีความยากลำบากในการใช้ชีวิตคุณนกพงศกรก็เห็นความลำบากของตนเองพอไปเห็นคนลำบากของตนเองก็หยิบขึ้นมาเอามาช่วยพยุงเชิดชูขึ้น คุณแม่เมื่อเห็นอาอายมาคุณแม่ก็ตามมา ตามมาก็เห็นคุณนกทำความดีเห็นไหมครับ ความดีก็จะกระจายเม็ดพลังแห่งความดีก็จะเจริญยิ่งขึ้น นกเขาเป็นคนสายบุญค่ะชอบช่วยเหลือถิ่นฐานบ้านเกิดพัฒนาส่วนรวมของชุมชน วัดและโรงเรียนถ้าคนเคยติดตามมานานก็จะเห็นบ่อยๆค่ะ จริงครับ อันนี้จริงๆว่าเขาสร้างหอระฆังสร้างโรงเรียนนะครับนี่โรงเรียนก็เปิดวงให้โรงเรียนปิดวงให้วัด นะครับ ดีใจน้ำปลาท่องเด แล้วก็มีความสุขกับหัวหน้านกนำครับที่ใดตอบ ที่ใดที่ได้ตอบแทนและ ดูแลป้าทองในส่วนหนึ่งขอให้หัวหน้านกร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ คุณเพลินพิษแสงคำก็บอกว่า นี่แหละที่ชื่นชมคนคนนี้ใช่ว่าไม่รู้ว่านกพงศกรเป็นคนแบบไหน แล้วไอ้คนที่ว่าที่ว่าเวลาโน่นเวลานี่ให้พงศกรดีซ้ำใดครึ่งนกบอ แม่ดูดูแล้วก็เห็นมาตลอดว่านกเป็นคนดี ทำไปครับคนดีของสังคม ความดีเป็นเกราะกำบัง ให้บักหลารอดจากสิ่งไม่ดี มันจะเฮ็ดให้เราเจริญรุ่งเรืองได้ลูกเดินทางไปใสมาใส ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เทวดาเดินดินของบ้านเสียงวิหค รวยรวยปังปังเฮงเฮงมีงานตลอดปีตลอดไป ให้ไทยบ้านลูกเสียงวิหคได้มีอาชีพทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวจริงๆครับ คุณนกพงศกรเขาสร้างงาน เพื่อที่จะสร้างเงินให้กับทีมของเขา เขาไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับเขายังสร้างงานสร้างเงินเขาทำเพื่อลูกวงเพื่อทุกคน แล้วเขาก็อยู่กับ สมาชิกวงแบบพี่แบบน้อง มีคอมเมนต์คุณแม่ราตรีศรีชัยมูลก็บอกนี่แหละอีแม่ชื่นชมลูกมาตลอด เจริญทำมาค้าขึ้นด้วยลูกเด้อ เห็นไหมครับ คุณการจนานามวงก็บอกคิดดีทำดี จะตามมาครับสุดยอดค่ะ รักที่เขาเป็นแบบนี้คนดีมีน้ำใจนกพงศกรขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะนี่คุณการจนา การจนกุลนะครับ ความดีที่สร้างมาเมื่อถึงคราวตกทุกข์ได้ยากปานใด ก็จะมีมือวิเศษดึงลูกขึ้นจากกองทุกข์ นั่นสู้ๆคนเก่งคุณจิราภาก็บอกอย่างนี้จริงๆครับ คุณนกพงศกรเนี่ยเขาออกจากระเบียบวาทะศิลป์มาสร้างวงเขาได้นางเอกมาด้วยพอนางเอกลงไป ก็มีนางเอกคนใหม่ขึ้นมาพอนางเอกคนนั้นลงไปก็มีน้อง คนนี้ขึ้นมาแทนอย่างนี้ตลอดเขาเรียกว่าทดสอบความเข้มแข็งของจิตใจของคน นะครับเขาเรียกว่าความดีคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะครับต่อไปนี้ก็จะมีแต่ความเจริญคุณแม่น้ำพึ่งก็บอกอ่านแล้วก็ร้องไห้นำลูกนกดีมากครับลูกนก ป้าข้างบ้านของลูกดีเลิศประเสริฐมากขอให้ลูกนกเจริญเจริญนะครับ ทำการสิ่งใดก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะ ขอให้วงเสียงวิหก รถแห่ดังปังๆครับทำดีน่าชื่นชมมากๆครับลูกนกเป็นคนดีที่ไม่ลืมบุญคุณ ถึงเราจะไม่รวยเงินทองแต่เรารวยน้ำใจและความดี ใช่ครับ คุณแม่น้ำพึ่งพูดว่าแบบนี้ถูกต้องที่สุดครับ คนรวย คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโตนกพงศกรแม่ยังจะไม่รวยเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ศิลปินวงอื่นแต่วันนี้เขาก็ช่วยคนไปด้วยสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วย ทำความดีไปด้วยไม่ต้องรอว่าวันที่ฉันรวยที่สุดฉันถึงจะทำความดีชีวิตของคนมันไม่ใช่สิ่งที่แน่นอนเราทำดีไปเรื่อยๆทำดีวันนี้คนไม่มีเงินเหมือนนกพงศกรก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็ ใส่บาตรให้พระหนึ่งรูปข้าวหนึ่งคำหนึ่งปั้นหย่อนลงไปในบาตรเกลือหรือน้ำพริกหย่อนลงไปในบาตรเก็บ ผักข้างรั้วหย่อนลงไปในบาตรหรือช่วยเหลือคนที่ลำบากช่วยเหลือสัตว์ที่ลำบากก็เป็นบุญกุศลนะครับ คุณสุวรรณีก็บอกว่าพงศกรเทวดาเดินดินจริงค่ะ นะครับยินดีด้วยนะคะอยู่เย็นเป็นสุข <clears throat> นกเก่งมากๆจ้าขอบคุณที่ดูแลคุณยายทองด้วยจ้าขอให้น้องเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปคุณเฟิร์นสีก็บอกงี้นะครับ มาดูปุ้มปุ้ยอารีรัตน์ บัวพาเขาบอกว่าอ่านโพสต์นี้น้ำตาไหลเงินห้าบาทสิบบาทในวันที่เราไม่มีมันมีค่ามากมาย คนที่ไม่ลืมบุญคน บุญคุณคนมีแต่ความเจริญ ขอให้ลาเจริญเด้อชื่นชมติดตามคนไม่ผิดอิหลีจริงๆครับ พวกเราติดตามคนไม่ผิดจริงๆเราติดตามให้ความช่วยเหลือ ศิลปินเสียงหกนกพงศกรไม่ผิดจริงๆครับเราเดินทางไม่ผิดแน่นอน ชื่นชมในความมีน้ำใจขอให้เป็นที่รักของแฟนคลับแฟนเพลงเป็นนานๆนะคะ คุณ คุณนุชกิตรานะครับ มาดูคุณหลอดทองก้านแก้วก็บอกว่าขอให้บ้านหลังนี้ ให้ป้าทองอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานเป็นนานๆนะคะ ขอให้พงศกรเฮงปังๆรวยรวย ท่านต่อไปนะครับคุณเติมดวงก็บอกคุณเติมดวงว่าขอให้ผลบุญที่น้องทำส่งให้ชีวิตครอบครัวและธุรกิจการงานราบรื่นเฮงๆปังๆคุณวาลิกาเวียงคำก็ขอชื่นชมน้องนกพงศกร ผู้ที่มีจิตใจงดงามเหมือนหน้าตาขอให้นำพาเสียงหกปังๆเป็นที่รักของคนทั้งประเทศและทั่วโลกด้วยจ้า ครับผมไม่สามารถที่จะอ่านคอมเมนต์เยอะนี่พระท่านก็บอกว่าให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อนกอ่านแล้วซาบซึ้งใจนักพระมหายุทธวัฒน์ไทย ไทยพวนจิรพงศ์นะครับ ท่านก็มาให้พร คุณนกพงศกรคุณงามความดีความกตัญญูของนก เจริญรุ่งเรืองจะพาคนในครอบครัวเสียงหกเจริญปังปังคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ขอให้พรุณพาครอบครัวรวยรวยและรวยนะคะลูก นะครับอ่านไม่ หมดนะครับ คนเข้ามาชื่นชมคุณนกพงศกรมากมายเหลือเกินก็ต้องขออภัย ที่ไม่สามารถที่จะอ่านให้ทุกท่านได้แต่ผมรู้ว่าทุกท่านรวมจิตรวมใจ รวมน้ำจิตรวมใจ เพื่อคุณนกพงศกร เพื่อให้เขามีพลังกำเพื่อให้เขามีพลังในการ สร้างความดีและขับเคลื่อน หมอลำเสียงหกให้เจริญก้าวหน้าเป็นที่ทำมาหากินของเหล่าศิลปิน ผมก็คิดว่าแม่แม่พี่พี่น้องๆแฟนคลับแฟนเพลงทั้งหลายเนี่ย ก็คงจะให้การสนับสนุนคุณนกพงศกรตลอดไป เขาบอกว่าคนทำความดีคนไม่เห็นบางทีเทวดาก็เห็น นะครับเทวดาฟ้าดินกำลังมองอยู่ บางทีคนอาจจะลำบากแต่น้อยเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเขาบอกความทุกข์ที่ทานทน มันสอนคนให้ทนทาน ยิ่งเนิ่นยิ่งนาวนานยิ่งสอนคนให้เกรียงไกร ความยากลำบากในอดีตของนกพงศกร ได้ขัดเกลาหล่อหลอมจิตใจของเขา ให้เขาเห็นความทุกข์ของตัวเองที่เคยมี เมื่อโตขึ้นมาเขาพอมีหยิบมีใช้เขาก็นึกถึงความทุกข์ของคนรอบข้าง เขาเข้าใจ ในการบริหารวงนกวงศรลำเสียงหกเขาเคยเป็นแดนเซอร์เขาเคยเป็นคอนวอย เขาเคยเป็นพระเอกเคยเป็นตัวร้ายมาก่อน เขาย่อมรู้ดีว่าลูกน้องต้องการอะไร สมาชิกในวงต้องการอะไร ผมคิดว่า นกพงศกร จะเป็นคนที่เข้าถึงจิตเข้าถึงใจ แล้วก็ไปนั่งอยู่จิตในจิตใจของคน ทั้งที่เป็นแฟนคลับแฟนเพลงทั้งที่ยังไม่มาถึงและทั้งที่ยังจะมา ขออำนาจเทวดาฟ้าดินทั้งหลายทั่วสากลจักรวาล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลจักรวาล บารมีของพระมหากษัตริย์ ติยาธิราชเจ้าทุกพระองค์และบรรพบุรุษของไทยบารมีคุณงามความดีบารมีของพระรัตนตรัย จงโปรดช่วยอภิบาลคุ้มครองคุณนกพงศกร คณะหมอลำเสียงวิหค แฟนคลับแฟนเพลงที่ช่วยเหลือคุณนกพงศกรมาตลอด ขอให้ทุกคน จงมั่งมีสีสุข กินใหญ่บก จกใหญ่ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่าง ใช่ตุภวังใช่ยมั่งคลัง เงินข้ามแก้วอย่าได้ขาดเขินถง ให้ห้องใสดังท่องในเบา ให้เงินท่องไหลเข่าเต็มกระเป๋าอึงตึง นอนหลับก็ให้ได้เงินพัน นอนฝันก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน ย่างแกงแค้นก็ให้ได้เงินล้าน หลายหลายล้าน หลายหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ